สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าให้ A B และ C เป็นเวกเตอร์บนระนาบ โดยที่ A บวก B บวก C เท่ากับเวกเตอร์ศูนย์ เวกเตอร์ A ทำมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศากับเวกเตอร์ B เวกเตอร์ B ทำมุม หนึ่งร้อยห้า องศากับเวกเตอร์ C และเวกเตอร์ C ทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากับเวกเตอร์ A ถ้าขนาดของเวกเตอร์ A เท่ากับ ห้า หน่วย แล้วผลบวกของขนาดเวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเคงั้นบอกว่าตอนนี้โจทย์ถามหาผลบวกของเวกเตอร์ของขนาดนะครับ เวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C ก็คือขนาด B บวกขนาด C ได้เท่าไหร่ โอเค เพียงมาเล่นทีละคำพูดละกัน การที่ A บวก B บวก C เท่ากับศูนย์ เพียงรู้ว่ามันเป็นเวกเตอร์ที่มันวน loop อะ มันก็คือเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับ เป็น A อยู่นี่ เป็น B อยู่นี่ เป็น C อยู่นี่ เพียงแต่ว่าการที่เขาบอกมุมตัวนี้มาเนี่ย เพื่อที่จะทำให้เราวาดอะไรบางอย่างได้มากขึ้น เราบอกว่า A กับ B ทำมุมกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปกติคำว่า A กับ B ทำมุมกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นหมายความว่า A คือตรงนี้ B คือตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่ถ้าดูจากรูปนะ ตอนนี้เนี่ย A กับ B อ่ะ เราเอาหัวกับหางมาชนกัน ปกติเวลาเป็นมุมของเรื่องเวกเตอร์จะต้องเป็นหางชนหาง ดังนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์ขยับ A มาอยู่ตรงนี้ให้เหมือนเหมือนกับรูปนี้ แปลว่าตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดังนั้นข้างในนี้มันคือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งปรากฏว่ามันได้เป็น สี่สิบห้า ครับ คราวนี้เอาใหม่ สมมุติถ้าลองทำความเข้าใจรูปถัดไปดู เอา B ทำมุมกับ C ตอนนี้ B ทำมุมกับ C เป็น หนึ่งร้อยห้า องศา แปลว่าตอนนี้คือ หนึ่งร้อยห้า องศา เป็นหางชนหาง ดังนั้นถ้าพี่แบงค์ทำเลื่อนให้มันเป็นหางชนหาง ก็คือขยับ B ออกมาตรงนี้ นั่นหมายความว่าตรงนี้คือ หนึ่งร้อยห้า องศา แต่ว่าแปลว่าข้างในนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า องศาถูกปะครับ โอเค เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบนะ แล้วก็สุดท้ายถ้าพี่แบงค์รู้สองตัวนี้แล้ว จริงๆไม่จำเป็นต้องไปทำต่อก็ได้ เราก็หาจาก สี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า บวกกันมันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลว่าเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลบ มันก็เลยเหลือ หกสิบ องศาทันที ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจริงๆจากเรื่องของที่มันเป็นเวกเตอร์อยู่ มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม ที่เรารู้ว่าตัวนี้คือ หกสิบ องศา เรารู้ว่าตรงนี้คือ สี่สิบห้า องศา เรารู้ว่าตรงนี้คือ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วเรารู้ว่าขนาดของ A อ่ะคือ ห้า หน่วยนะ นั่นแปลว่าความยาวของฝั่งเนี้ยคือคือ ห้า แล้วตัวนี้คือขนาดของ B ตัวนี้คือขนาดของ C ที่เราอยากรู้ ถูกไหม พี่แบงค์กำลังจะใช้เรื่องกฎอะไรครับ กฎของไซน์ในการทำกฎของไซน์ในการทำเราก็บอกว่าห้าส่วนไซน์เจ็ดสิบห้ามีค่าเท่ากับขนาด b ส่วนด้วยไซน์หกสิบแล้วก็มีค่าเท่ากับขนาด c ส่วนด้วยไซน์สี่สิบห้าโอเคนะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าพี่แบงค์อยากจะหาขนาด b พี่แบงค์ก็จะต้องจับคู่นี้ถูกไหม แปลว่า แปลว่าขนาด b มีค่าเท่ากับห้าหารด้วยไซน์เจ็ดสิบห้าไซน์เจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ รู้ไหม จริงๆไซน์เจ็ดสิบห้าคือ cos สิบห้า cos สิบห้าคือ รูทสามบวกหนึ่งส่วนสองรูทสองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์แทนค่ายังไม่แทนค่าแล้วกันอ่ะเป็นไซน์เจ็ดสิบห้าแล้วเดี๋ยวย้ายไซน์หกสิบคูณไขว้ขึ้นไป แล้วถ้าแทนค่าออกมาตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นห้าส่วนด้วย เอ๊พี่แบงค์เห็นว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาหาเวกเตอร์ c อ่ะเวกเตอร์ c ก็น่าจะต้องติดไซน์เจ็ดสิบห้าเหมือนกันงั้นพี่แบงค์ยังไม่แทนค่าแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยๆทำแล้วกันนะครับเวกเตอร์ c ก็คือเกิดจากการจับคู่นี้กับตัวนี้ ดังนั้นมันก็คือห้าส่วนด้วยไซน์เจ็ดสิบห้าแล้วก็คูณอยู่กับไซน์สี่สิบห้าโอเคไหมโอเค เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์เอาลงมาทำต่อข้างล่างนะครับ เราถามหาขนาด b บวกขนาด c ดังนั้นขนาด b บวกขนาด c ก็เลยกลายเป็นห้าส่วนไซน์เจ็ดสิบห้าแล้วคูณอยู่กับไซน์หกสิบไซน์หกสิบคือรูทสามส่วนสองบวกกับห้าส่วนไซน์เจ็ดสิบห้าคูณอยู่กับไซน์สี่สิบห้าซึ่งคือรูทสองส่วนสองนะ แล้วถ้าพี่แบงค์ดึงห้าส่วนไซน์เจ็ดสิบห้าออก ข้างในมันก็เลยกลายเป็นรูทสามส่วนสองบวกรูทสองส่วนสองแล้วหลังจากนั้นพี่แบงค์แทนค่าไซน์เจ็ดสิบห้าเข้าไปไซน์เจ็ดสิบห้าคือรูทสามบวกหนึ่งส่วนสองรูทสองคูณอยู่กับตัวนี้คือรูทสามบวกรูทสองส่วนด้วยสองถ้าพี่แบงค์กลับเศษซ้อนเข้ามา มันก็จะกลายเป็นห้าคูณกับสองรูทสองส่วนด้วยรูทสามบวกหนึ่งแล้วคูณอยู่กับรูทสามบวกรูทสองส่วนด้วยสองนะครับเพียงเอาสองตัดสองตัวนี้ทิ้ง ข้างล่างมันเป็นรูทสามบวกหนึ่งซึ่งใน choice เนี่ยทุกๆตัวก็เป็นหนึ่งบวกรูทสามอยู่งั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เอาห้ารูทสองกระจายเข้าไป ก็ออกมากลายเป็นห้า root หก ห้า root สองคูณกับ root สองก็ออกมากลายเป็นสิบ ส่วนด้วยหนึ่งบวก root สาม ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบข้อไหนครับ เพียงตอบข้อสี่นะครับ ก็ข้อนี้มันทำแค่ประมาณว่าเอาเรื่องเวกเตอร์มาเกี่ยวข้องวาดให้มันกลายเป็นรูปของสามเหลี่ยม อย่าลืมเรื่องมุมนะ ปกติเวกเตอร์เนี่ยเวลามันทำมุมกันเนี่ยมันคือเอาหางชนหาง แต่เวลาวรวัฒน์บอกว่าเป็น a บวก b บวก c เนี่ยมันเป็นหัวชนหาง เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี แล้วก็ถัดมาคือเรื่องของไอตัวที่เราแทนค่า ไซน์ เจ็ดสิบห้า คือ รูทสามบวกหนึ่งส่วนสอง รูทสองนะครับ หรือว่ากฎของไซน์ต่างๆ เช็ครายละเอียดให้ดีนะครับ ตรงพวกนี้ ตอบข้อสี่นะครับ